สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่สี่กันแล้ว ไม่รอช้ารับชมกันเลย ระเบิดบ้าน ด่านนี้คุ้นๆเหมือนเคยเจอ เจอหลายรอบแล้วด้วยแหละ ตัวนี้ หาอะไรเรื่องไปแกล้งเขาดิ ออกไปแล้วหนึ่งของ
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอเคครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนชาบได้ชาบไปก่อน ตรงนี้คืออะไรอะ
Op four located a bomb. Protect it.
เขาพบระเบิดแล้วครับ
Ten seconds.
แต่ฉันไม่ได้สนใจ เรื่องนั้น
Down to five seconds. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
ติดตรงไหนติดไปเลยครับ ตรงไหนครับเนี่ย ขอบคุณ ไหน เหลืออีกสามสิบสามวิ สุดยอดเลยฮะ
Op four eliminated. Mission successful.
สุดยอด เพื่อนแบก เราไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ เอาตัวไหนดี กระเทินเพื่อนแบกแล้ว เอาตัวนี้แหละ
Protect the bombs.
โอเคครับ อ๋อ ตรงนี้แปะไม่ได้ โอ้โห ตรงไหนฉาบได้บ้างเนี่ย
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Set device.
Down to ten seconds.
Set barbed wire.
Five seconds and counting. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Position device.
น่ากลัว น่ากลัว สุดยอด
Place device.
โดนอีกเปาะ
Setting a nest!
ระแวงก็ระแวงไปหมด หมด ออกไปแล้ว เสียงมาจากด้านบนครับ
Sensor activated. You have been spotted by hostiles. Fall back. One op four remaining.
นอนแบบไม่กลัวครับ
Surveying.
ปืนนิ่ง
Just a little trick.
ปืนถ้าถามว่าปืนนี้นิ่งไหม ไม่ค่อยนิ่งครับ อยากลองยิงให้ดูอยู่นะ ไม่มีอะยิงเล่น <laughs> เอ้ายิงโดนอ่ะ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ยี่ผมกดยิงไปแล้วครับแต่เขายิงผมล้มก่อน โอ้โหลูกซองรัวขนาดนี้เหรอ ลูกซองอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ฝั่งเขาออกเข้าออกเข้าหลายรอบแล้วเกิน โอเคผมแห้งสองค่าสองโอเคใช้ได้ครับฝีมือยังห่วยแตกเหมือนเดิมฝีมือเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าดูจากฝั่งเขานะเป็นด่านระยะใกล้ ระยะประชิดเอาตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับ ปืนนี้ยิงทีละนัดอ่าลองใช้ดูแล้วพัว ใช้ไม่เป็น
We need to locate a bomb.
โอเคครับโดนผมไม่สามารถโดดได้นะ
Drone has located a bomb.
อยู่ชั้นล่าง
Be advised your drone has located a bomb.
โดนผมไม่สามารถโดดได้อะประเด็น เลยไม่กล้าไปไหนเลยอะ
Insertion in ten seconds.
ไม่ไม่ เอ้ ย
Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
โดนฉัน โดนของฉันโดนทำลาย ไม่เหลือชิ้นดี เลขหกไปก่อนเลยครับ อ๋อของเราต้องเมาส์กลาง กับเลขสี่ครับของเรา ตรงนี้มีกล้อง เอ้าเขาเหลือแค่สามตัวเองเหรอ
Must recover the defuser.
อือหื
Friendly, last operator standing.
อ
All friendlies have been eliminated.
เงียบเชียบและมองไม่เห็น สามคนเก่งมาก ขนาดห้าคนยังอาย อายสิครับ เจอสามเก็บ ค้อนไปแล้ว เมื่อกี้ยังไม่ทันยิงสักนัดเลย เอาตัวนี้ไปดิ ไม่ค่อยได้เล่นครับตัวนี้
Need to use your drone to locate a bomb.
โดนไปเหมือนเดิม ตะกี้พลาดครับ เจอลูกซองอัดเต็มตัวเลย อยู่ใกล้ช่องแล้วเกิน สามต่อห้า ห้ายังสู้ยังไม่ได้
Proceed to bomb's location and defuse it.
ประตูนี้พังได้ปะเนี่ย ไม่ได้ น่ากลัวเป็นบ้า
Bomb has been located. You have dropped the defuser.
อือหื อ รู้เยอะ
Op four eliminated all friendlies.
เก่งครับ ฝั่งเขาเก่งอ่ะ เก่งจนแปลกๆ แต่ช่างเถอะครับ เขาเล่นแบบฝีมือเก่งมาก เขาอาจจะแรงสูง
Secure the area. Keep the bombs protected.
Laying out the welcome mat. Setting trauma pack here. Deploying welcome mat.
Op four located a bomb. Protect it.
Setting up.
Ten seconds remaining.
เหลือสองคนคอยดูนะ ผมว่าเก่ง ผมว่าถ้าสองเนี่ยเก็บได้นี่
Five seconds.
โอ้ย สุดยอด ฝีมือไม่ธรรมดา ฝีมือ pro player
Bomb located by Op four.
หยิบผิด หยิบผิด
Welcome mat deployed.
One Op four remaining.
เก่งเกิน ขนาดเก่งจนผมยังกลัว
Op four found a bomb. You must defend it. Op four eliminated. Mission successful.
ชนะก็ชนะง่ายนะ แพ้ก็แพ้แบบงงๆอ่ะ แล้วจริงนะผมไม่ค่อยดูมุมอะไรเลย รู้สึกตัวเองเล่นห่วยแตกมากเลย แต่ช่างครับ ชนะ อืม นะ ชนะ ชนะก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ อ่านะ ชนะโดยการขี้โกงก็ไม่สมควรได้แหละ อะไรก็ถ้าชื่อหรือกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย